สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้โอ้พ่อก็ผม มือพิณเมืองอุดรนะครับ วันนี้เข้ามาปิดถั่วดินนะครับ นี่ครับปิดถั่วดินไว้ข้างหน้าครับไปขายครับ อยากได้สั่งมาด้วยครับ นี่ครับ กำลัง นี่ครับไอายผมกำลังหอบไปครับ เบิ้งครับมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวครับเปลี่ยนกล่อง นี่ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นี่ครับนี่ ครับเบิด กู กับสองไหลวะ ครับผมเห็นบ่ได้ครับ ผมมาอยู่ซอยอายครับ ผมแขนท่านเศร้าดีครับ นี่ครับ แต่ว่าใบลายนะดกพร้อมครับนี่ไปพอละ
ถึงเอาหยังสำนีกูหอบไปได้ดอก
ครับ นี่ครับบักอืดมีหอดเขาครับ ปลาบักแตง ปลามันญี่ปุ่นครับปลาบักแตงปลาโห
หลงทางนะ
นะครับ อยู่ตรงปุ่นไหม
แต่มึงแน่ถ้ามึงเห็นอยู่เพื่อน
เอาอ๋อ ครับไปโอ้นักเก็บตลอดอยู่กันนักหรือไหมครับ ครับ เดี๋ยวเราตัดตอนไปหอดทิ้งหน้าเลยนะครับ
อ้ายควร
ครับเข้ามาหอดทิ้งหน้าแล้วครับ นี่ครับ หอดเชียงหน้าแล้วครับนี่ เบิ้งครับมีแตะหน่วยตรงๆครับแม่ผมกำลังบิดครับ เยี่ยงสวยๆ นี่ครับเบิ้งครับ สนใจสั่งไหนได้ครับนี่ ครับ เป็นหน่วยใหญ่ครับ
ออเดอร์ไผมันเด้ออ้ายได้ซาวโลแล้วเดะ
บุกเด็กก็ใส่หกโลละ หาโลละ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งฟังพี่ครับ นี่ครับยายผมกำลังปิดครับนี่ ครับ หน่วยตรงครับว่าใหญ่ นี่ครับ หัวตะมานะครับก็เลย เห็นไหม คนสั่งหลายครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ เรากำลังเดินทางมาเอาอีกนะครับนี่ นี่ครับไอ้บอดคนรอครับ หาคนอยู่บ้านน้องไผ่อยากได้นี่เขามาแล้วครับทางนี้เห็นบ้านแล้วครับว่านี่ยึดเป็นหอกไก่ครับ มันลกเอาที่สวนหลด ครับ นี่นะ ต่อไปอีกเที่ยวนึงมันก็สิเบิดแล้วเราก็ต้องมาลกอีกนะครับ เฮาก็สิมาบอกวิธีลกนะครับ ครับเดี๋ยวจะลกให้เบิ่ง เฮาต้องหาเงาที่มันติดกันนะครับ จังเสียนะครับ จังเสียเงาเสีย หาองค์ทีครับ หาองค์ทีแล้วเฮาก็ ลุกขึ้นมาครับ <laughs> มันต้องออก มันต้องออกแข้งนี้เลยครับ เอาไอ้มาลกก็
มึงจับมาถึงกันนั่นตัว
ถือ นี่ครับ วิธีลงครับนะครับก็เคยขึ้นแล้วห้องกับสะบัดนะครับ นี่ครับมันก็จะได้หน่วยใหญ่จริงๆนะครับ ไปเยอะ นี่นะครับ
เอาไปนั่น
มันแก้นแกนครับ ฝนตกกับบ่ลมหย่อนนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ